หลังจากขบวนสินค้ากำลังเลี้ยวไปแล้วนะครับ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งขบวน น่าจะเป็นขบวน สองหนึ่งสองหรือเปล่า จี อี เอ สี่ห้าสองสี่ ตะพานหินกรุงเทพครับ นี่สาวๆโบกมือให้ครับ มีเขินอายนิดหน่อยครับ นี่ยิ้มยิ้มยิ้ม แน่ <laughs> โบกมือให้ครับ โอเคครับ มาครับ แม่ลูกนะครับ ก็ทักทายกันครับ เป็นมิตรภาพริมทาง โอ้ข้างบนนั้นสายสีแดงก็มาครับ เอ้ยเรามัน หล่อซะด้วยก็ว้าวุ่นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ คนที่นั่งรถไฟนั้นก็จะโบกมือให้คนที่อยู่ริมทางกันทั้งหมดเลยนะฮะ มันเป็นมิตรภาพริมทางที่ บอกกันยากนะครับ เราขึ้นรถทีก็โบกมือลงมาข้างล่างที คนข้างล่างก็โบกมือให้คนข้างบนที